สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ไข่มุกค่ะ วันนี้พี่ไข่มุกอยู่ที่ไหนคะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดค่ะ วันหยุดที่ ที่ห้าตุลาคมพี่มุกพามาเที่ยว เก็บก่อนนะว่าที่ไหน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูว่าที่ไหน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ทักทายสวัสดีกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะพา มาดูต้นอะไร ใครทายถูก เดี๋ยวมีรางวัล รางวัลให้หนึ่งลูก ตามมาค่ะ มาดูกันเร็ว ต้นอะไรเนี่ย ใครทายถูกบ้างคะ ต้นอะไรคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันได้เลยนะคะ ผลไม้ที่เป็นตัวช่วยในการนอนหลับที่ดี มาดูกันค่ะ ตามมาเลย ได้ยินเสียงดังฟังชัดไหมคะ ได้ยินเสียงดังฟังชัดกดหนึ่งเลยค่ะ ใครทายถูกบ้างว่าพี่มุกพามาเที่ยวที่ไหน อุ๊ย เจอละ เจอละ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ วันนี้มันหยุดนะคะ เดี๋ยวพามาดูว่ามันคือต้นอะไร อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย ใครทายถูกบ้าง สวัสดีค่ะ มันคือลูกนี้ มันคือลูกนี้ ไป เดี๋ยวพามาดู ใกล้ๆเลย สวัสดีเพื่อนๆที่รักที่เข้ามานะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้อง มีคน มีคนอยากกิน มีคนอยากกินด้วย ตัวช่วยในการนอนหลับที่ดี เดี๋ยวเรามาดูมันคืออะไร นี่ไง นี่ไงอยู่สูงมาก เพื่อนๆทายถูกไหมคะ มันคือต้นอะไร เป็นยา เป็นทั้งผลไม้ ซึ่งอาหารเสริมหลายตัวนะคะ เอาไปทำ อ้าว ใครเข้ามา น้องสาวคนสวยของพี่อีกแล้ว วิ สวัสดีวิ น้องวิ คนสวยของพี่ หนูอยู่ที่ไหนตอนนี้ Where are you staying right now? Good morning วิ Where are you staying right now? วันนี้พี่มุกพามาเที่ยว มาเที่ยวที่ไหนไม่รู้ ดูเอา <laughs> น้องวิคนเก่งของพี่ ต้นอะไรอ่ะ ใครทายถูก ใครทายถูกให้หนึ่งลูก สั่งออเดอร์ได้เลยนะมีไม่เกินห้าถุงนะคะ มีไม่เกินห้าถุงในวันนี้ สั่งได้เลยนะคะมาเอาเองนะ อ๋อวิอยู่โอเควิ she stay in บุรีรัมย์โอ้ she stay in บุรีรัมย์ province oh welcome น่ารักมากเลยน้องสาวคนสวย จะได้เจอกันไหมเนี่ย โอ้ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ ใครทายถูกบ้างว่านี่คือต้นอีหยัง ทายบ่ถือก็เอิร์ธ ใครทายถูกเนี่ย <laughs> ทายไม่ถูก อ่ะเดี๋ยวพี่มุกขออนุญาต ใครทายไม่ถูก เป็นไปได้อย่างไรเนี่ยหล่นเต็มเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่มุกพามานะพามาดู สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านที่เข้ามานะคะมองไม่เห็นว่ามีท่านใดเข้ามาบ้าง ทายไม่ถูกหรอโอเคทายไม่ถูกเดี๋ยวให้ดูเลย วันนี้จะมา ขายเชอรี่ มาขายเชอรี่ วันนี้จะเป็นแม่ค้าจะแปลงร่างเป็นแม่ค้าละ ท่านใดที่สนใจนะมีอยู่ห้าถุงนะ ห้าถุงนอนเนาะ <coughs> โทษทีค่ะ <coughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วอ่าน้องวิน้องวิน่าจะมีที่บ้าน เชอรี่นั่นเองเชอรี่ เชอรี่นี่เก็บได้ วันนี้พามาเที่ยวที่ สวนเชอรี่ นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านที่เข้ามาชมพี่ไข่มุกไลฟ์สดวันนี้น้องวิคนสวยนี่คือต้นเชอรี่ที่อยู่ข้างหลังพี่มุกนั่นเอง นะคะข้างหลังพี่มุกก็คือต้นเชอรี่ อ่ะไม้เท้าพี่มุกไปไหน ไม้เท้ากายสิทธิ์หายไปไหน วันนี้มาแปลงร่างเป็นแม่ค้าอีกแล้วนะคะ แม่ค้าขายผลไม้เชอรี่เชอรี่ เชอรี่มีสรรพคุณมากมายเลยนะทุกทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถค้นหาในอากูได้เลยว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างหรือว่าใน ChatGPT พี่มุกจะเน้นมันคือตัวช่วยในการนอนหลับที่ดีนั่นเอง นอนหลับดีมาก พี่มุกทานวันละ สิบสิบพอแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะคนที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายยากอ่ะถ้าได้เชอรี่นะโอ้โหสุดยอดมากเลยน้องวิอืม <laughs> นี่แปลงร่างเป็นแม่ค้าเห็นไหม มีจำกัดน่าจะประมาณห้าถุงนะถุงละ สิบบาท มาเอาที่บ้านได้เลยไม่ไปส่ง มีคนว่าพี่มุกเริ่มแบบว่าไปแล้ว เมื่อวานไปไลฟ์สดอยู่ใน ต่อต่อ มีน้องวัยรุ่นคนหนึ่งแซว บ่นอะไรบ้า <laughs> บ่นอะไรบ้า <laughs> น่าจะเป็นป้ามากกว่าใช่ไหม แต่เขาก็ว่าเราบ้า <laughs> โอเคบ้าก็บ้า ไปไลฟ์สดใน TikTok ประมาณ ยี่สิบ นาที ประมาณค่ำแล้วล่ะ ให้ เพื่อนๆ คุณลูกค้าทั่วโลกได้เห็นว่าพี่มุกมีตัวตนแน่นอนนะคะ ไปโผล่ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งในยุคออนไลน์ มันก็สามารถ ทำได้ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง พูดเลยเนาะ ช่องทางอากู Google นะคะ พี่มุกก็มีช่องอากูอยู่ แล้วก็ในช่องทางตอตอนะคะ ช่องทางตอตอแล้วก็ช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็ช่องทางเพจ เอ็ม ยู เค Travel บุรีรัมย์นะคะ เอ่อ Facebook มันจะลิงก์ไปหา ไอ จี ใช่ไหมคะ พี่มุกก็มี ไอ จี ด้วยตามตัวเจอแน่นอนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุด Today is my holiday Today is Sunday uh, fifth October twenty twenty-five ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลย ท่านใดที่เข้ามาแล้วมาทักทายสวัสดีกันได้เลย วันนี้พี่มุกแปลงร่างในวันหยุดเป็นแม่ค้าขายเชอรี่นะคะ ขายถุงละสิบบาท มีจำนวนห้าถุงเท่านั้น สั่งจองได้เลย is ten baht per piece or per pack ten baht ten baht นี่ นี่เชอรี่ ท่านใดที่ต้องการนอนหลับอยากนอนหลับ ฉันอยากนอนหลับฝันดีเหมือนพี่มุกเนี่ยนะพี่มุก ทานตัวนี้ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสดๆเลย มีห้าถุงนะ สั่งจองได้เลยนะ ขนาดนกเนี่ย นกมันยังมากินเลยมันไปเรียกเพื่อนมันนะ เรียกนกสวัสดีค่ะท่านที่เข้ามายินดีต้อนรับนะคะ ท่านใดที่สะดวกพิมพ์พิมพ์ได้เลยนะคะ ทักทายสวัสดีกันได้เลย พี่ไข่มุกอยู่บุรีรัมย์ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านเลยทั่วโลกเลยนะคะ อ่า นกเนี่ยยังอยากกินเชอรี่เลย สวัสดีค่ะพี่หมู พี่หมูมาแล้วน่ารักมากเลยเอ๊ะพี่สาวมาพี่สาวมา อ่าเดี๋ยวพูดถึง พูดถึงเชอรี่อ่ะมันมีประโยชน์มากเลยนะ ท่านใดที่นอนไม่หลับเนี่ย เชอรี่เลย หรือ มีปัญหาในการขับถ่ายนะ แล้วก็ บำรุงสมองให้เราสมองปลอดโปร่งนะในการทำงานในการ ทำอะไรก็ตามนะ มีประโยชน์มากเพื่อนๆเข้าไปค้นหาได้เลยนะ แต่พี่มุกเนี่ย ก็จะ ทานตัวนี้ประจำเลย สวัสดีพี่แมว พี่แมว พี่แมวมา ว้าว พี่แมวให้เกียรติมาชมพี่ไข่มุกด้วย <laughs> พี่ไข่มุก <laughs> น้องมุก พี่แมวมีอยู่ห้าถุงนะ เนี่ย เชอรี่เนี่ยห้าถุงวันนี้ไข่มุกแปลงร่างเป็นแม่ค้า สั่งจองได้เลยค่ะห้าถุงถุงละสิบบาทยี่สิบบาทไม่ขาย วันนี้ขายสิบบาท เดี๋ยวอนาคตจะเป็นแม่ค้าขายของละ <laughs> <laughs> จะเป็นแม่ค้าขายของวันอาทิตย์ <laughs> หารายได้เสริม เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ ลูกยังเล็กอยู่ มีหน้าที่ต้องทำอีกเยอะ ก็เลยต้องมาขายของเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเอง ขายของละ สั่งจองได้เลยนะคะ ใครช้าอดหมดเลย เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย น้องสาวพี่ไปไหน น้องวิไปไหน พี่หมูขาอ่ะเดี๋ยวมาดู มาดูกันเลยนะ มากินกันสดๆ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ด้วย นี่ด้วย ใครทายถูกอีกแล้วเนี่ย ชอบทาย ชอบทายเรื่อยตลอดเลย อากาศดีมากเลย วันนี้อากาศดีดี ท่านใดที่เดินมาแถวนี้นะ สั่งจองได้เลย อากาศดีนี่คือหน่วยอะไรคะเดี๋ยวให้ดู นี่คือหน่วยอะไร อ่า อันนี้ ทายทายถูกว่ามันคืออะไร เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก อันนี้ก็ช่วยใน ในการบำรุงผิวพรรณนะ ผิวพรรณดีมาก <sighs> นี่แหละคือลูกอันนี้แหละ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนแรกพี่มุกจะให้ดูนี้ก่อน เชอรี่ก่อนนะคะ อ่า มาดูกัน อร่อยแค่ไหน เอาลูกสุกๆนะ พี่มุกชอบลูกสุกๆ ค่ะ นี่ เชอรี่ กินเลย อืม อืม เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานอร่อยมาก เม็ดจะเป็นแบบนี้ เอาไว้ตรงนี้ เผื่อนกจะได้มากินอีก นี่นะคะ ท่านใดสนใจนะ มีจำกัดห้าถุงเท่านั้นนะคะ การเชื่อมต่ออาจจะช้านิดนึง มีห้าถุงเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ พี่มุกก็ต้องปีนเก็บเหมือนกัน เป็นไก่ เป็นไก่แต่ก็ต้องปีนต้นไม้ นก เอ่อ ทั้ง ทั้งนกทั้งอะไรอยู่ในสวนนี่มากันเต็มเลย กระรอกก็มี กระรอกขาวก็มี แล้วก็นก นกก็จะไปบอกกันมาว่า เฮ้ย ที่นี่เนี่ยมันมีเชอรี่ผลไม้อร่อยมากๆเลย พวกเรามากินกันเลยนะ น่าทานมากๆเลย ดูสิ สีมันก็แดงด้วยนะ แล้วมันก็มีประโยชน์ทำให้เราผิวพรรณดี บำรุงสมอง ขับถ่ายดีด้วย อุ้ยมากมาย สรรพคุณมากมายเลย นกมันยังไปบอกกันมา แล้วมันก็มากิน เห็นไหมหล่นเต็มเลย อ่ะ กินเลย แล้วก็สาธุ สาธุนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่มุกจะพามาดู หน่วยนี้ หน่วยนี้ หน่วยนี้ก็ดีมากเลย ประโยชน์มากมาย ไป ลุกกันเลยค่ะ การเชื่อมต่ออาจจะช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้อง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือต้นเชอรี่ ขอบคุณคนปลูกด้วยนะ คนปลูกไม่ได้กินเลย คนปลูกไม่ได้กิน ให้แต่คนอยู่ได้กินได้ขาย ขอบคุณมากๆเลย ขอให้เป็นเทวดาอยู่บนฟ้า มีความสุขมากๆนะเจ้าค่ะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดู หน่วยนี้กัน วันนี้จะไลฟ์ไม่นานนะ เพราะว่ามีหน้าที่ต้องทำ แต่คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านเห็นว่าพี่มุกมีตัวตนแน่นอน นี่ไงต้นนี้ ก็คือหน่วยนี้อ่ะ นี่ไงหน่วยนี้ ใครทายถูกว่ามันคือต้นอะไร นี่ไงคะ เต็มเลย มะม่วงหาวมะนาวโหหิ้วนั่นเอง นี่ไง นี่คือลูก ลูกเป็นแบบนี้ ลูกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เมื่อเช้าเก็บไปแล้วไปให้ไปให้ที่รักนะคะ นี่ ถ้ามันสุกมากๆมันจะเป็นสีคล้ำแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมนกยังเห็นสรรพคุณเลย แล้วก็จะมีอีกตัวนี้ ตัวนี้ นี่ อร่อยมากเลยนะคะ มันออกแต่เปรี้ยวๆฝาดๆนะ แต่มันก็มีประโยชน์มากๆเลย สามารถเอาไปทำเชื่อมก็ได้ นี่ไงเจอลูกสุกแล้ว จ๊ะเอ๋นี่ไงสุก เนี่ยค่ะ ถ้าลูกสุกจะเป็นสีคล้ำๆแบบนี้นะคะ มีประโยชน์มากเลย มะม่วงหาวมะนาวโห สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาชมนะตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ พี่ไข่มุกก็มาแปลงร่างเป็นแม่ค้า ขายผลไม้ค่ะ หล่นเต็มเลยเห็นไหมคะ นกก็มากินกันเยอะเลย วันนี้ก่อนลงไลฟ์นะคะ พี่ไข่มุกต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมไข่มุกไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ มีความสุข มากๆ โชคดีนะคะ โชคดีในวันหยุดเดี๋ยวให้ดู เพื่อนๆที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ คิดถึงไข่มุกนะคะ เอ็ม ยู เค Travel Channel บุรีรัมย์ ดูแลในเรื่องของการทำวีซ่าเยี่ยมเยือนท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ดูแลในเรื่องของ จดทะเบียนสมรส แล้วก็ดูแลในเรื่องของ การทำวีซ่า ต่างชาติมาอยู่ไทยนะคะ ช่วงนี้ต่างชาติก็ เข้ามาอยู่ไทยเยอะมากเลย เพราะว่าประเทศไทยน่าอยู่ใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ การทำประกันการเดินทางทั่วโลกเลย แล้วก็ประกันต่างชาติมาอยู่ไทยนะคะ แล้วก็ ดูแลในเรื่องของ อย่าหมุนก่อน <coughs> ดูแลในเรื่องของการจองโรงแรม การนัดคิวเข้ากงสุลนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รักที่เข้ามาชมที่อยู่ณตอนนี้แล้วก็อยู่นอกห้องแล้วก็เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ Thank you for watching เอ็ม ยู เค Travel Channel. Have a great day. ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย See you next live.